ยุทธนาฟาร์ม
ตัวนี้นะครับแชมป์หลายสนามแล้วนะครับ และที่สำคัญคือเป็นทายาทมาริโอรุ่นแรกๆนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้มาริโอจนโด่งดังมาถึงปัจจุบันนะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับคือเจ้าโดเรมอนจากยุทธนาฟาร์มนะครับ มาจากอำเภอ บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางถือว่าเดินทางมาไกลมากนะ
กาญจนบุรีมาไกลมากเลย
ใช่ครับ
มาด้วยใจมาด้วยใจ
ตัวนี้นะครับเป็นทายาทของเจ้ามาริโอส่วนแม่นั้นเป็นลูกสาวแดงกาฬสินธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของงัวตัวนี้นะครับ
อ่า
คือเขาได้ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมทางฝั่งพ่อและฝั่งแม่มาอย่างชัดเจนเหมือนกัน
กล้ามตัวมาเลย
อ่า ตัวนึง
ถ้าถ้าแดงกาฬสินธุ์สายแม่มากล้ามตัว
ตัวเนื้อใช่ครับตัวนี้ตัวเนื้อตัวนี้คือได้แดงกาฬสินธุ์มาเต็มๆเลยครับ
ครับ
คือถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยเขาจะแวบหนึ่งเหมือนแดงกาฬสินธุ์แวบหนึ่งจะเหมือนมาริโอ
อ่า ใช่
นะครับใช่ครับและตอนนี้นะครับผลงานออกแล้วนะครับ เป็นงัวที่ให้ลูกที่ทรงหูดีมากๆตัวหนึ่งเลย แล้วก็ให้หูเยอะนะครับกระบาลดี ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ยุทธนาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายในราคาชุดละ สี่พัน บาทนะครับ
นี่แหละใครบอกว่าลูกมาริโอมันเดินขาหนีบตูดมันรีบ
อ่าไม่ไม่มีเนื้อ
ดูไว้ครับดูไว้
ใช่ครับ
นะ
เนี่ยอย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกตอนแรกครับว่าสายมาริโอเขาอาจจะสร้างเนื้อช้าแต่มาช้าแต่มาแน่นะครับ
มัน อ่า อ่าใช่ มาแน่มาแน่ครับ
ขอให้เราเลี้ยงให้ถึงๆนะครับ ยิ่งฟาร์มยุทธนานี่เป็นฟาร์มเก่าแก่ที่เลี้ยงวัวมาอย่างยาวนานนะครับ ตัวนี้ก็คือพ่อเด่นพ่อหลักในปัจจุบันของทางฟาร์มนะครับ ใช่ครับ
โอเคนี่แหละครับลูกมาริโอแท
ครับ
้
เจ้าโดเรมอนนะครับ
โดเรมอนครับขอบคุณครับยุทธนาฟาร์ม